สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์แล้วค่ะผู้ที่เกิดวันที่ 18 กันยาถึง 17 ตุลามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ในช่วงเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่ High Priestess นักบวชหญิง ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการที่เรียกว่าในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์กับทุกเพศทุกวัยนะคะ เป็นช่วงที่ใครพบใครเห็นก็จะรู้สึกว่าคุณมีความน่ารักนะเข้าได้กับทุกเพศทุกวัย สำหรับบางคนนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เพราะว่าไอ้ความมีเสน่ห์ของเรามันอาจจะไปดึงดูดเอา คนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วเข้ามา หรือบางคนอาจจะมีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้ว ด้วยความมีเสน่ห์ของเราก็จะไปดึงดูดให้คนเนี่ยมาคอยพูดคอยตื้อคอยคุยระมัดระวังนิดนึงเรื่องการหวั่นไหวได้ง่ายนะคะ เพราะเป็นช่วงที่อ่อนไหวง่าย หวั่นไหวได้ง่าย อาจจะทำอะไรแบบว่าปกปกปิดปิดไม่ชัดเจน มีการปิดบังซ่อนเร้นอะไรเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้ได้ แต่ถ้าสำหรับบางคนเขาบอกว่าก็มีเกณฑ์ที่จะชอบการศึกษาเรียนรู้ แต่จะเป็นการศึกษาแบบชนิดที่เรียกว่าฉันยังไม่อยากเปิดเผยให้ใครรู้ว่าฉันอยากจะซุ่มทำ อยากจะทำแบบเงียบๆ ถ้าเกิดเรียนแล้วมันประสบความสำเร็จเรียนแล้วมันดี เรียนแล้วมันทำได้อย่างที่เราคาดหวังไว้ หรือเรียนแล้วเนี่ยสามารถเอามาประกอบเป็นวิชาชีพต่างๆ ที่คุณไปเรียนในสายงานแต่ละสายงานนั้น คุณ เอามาทำนะคะ เอามาทำหรือเอามาตีแผ่คนรู้ว่าเอ้ยสิ่งที่คุณเรียนมาคุณทำได้อย่างสำเร็จ คุณถึงจะให้คนรู้ แต่ถ้าระหว่างเรียนอาจจะการเรียนแบบซุ่มเรียน หรือบางคนนะคะสำหรับบางคนก็อาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งลี้ลับต่างๆ ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์บางคน เป็นช่วงที่มีเซนส์นะคะ เรียกได้ว่าแทบจะราศีกันย์ทุกคนเลยก็ว่าได้ เป็นช่วงที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ หรือเป็นช่วงของการที่เรียกว่าอยู่ระหว่าง การลุ่มหลงมัวเมา เพราะฉะนั้นชาวราศีกันในแต่ละคนอาจจะเจอปัญหาในแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะอยู่ในการลุ่มหลงมัวเมากับเรื่องอบายมุขต่างๆ แล้วถอนตัวได้ยาก บางคนก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวกับการลุ่มหลงมัวเมาเกี่ยวกับเรื่องสารเสพติดอย่างบางอย่าง แล้วก็ทำให้คิดว่าเอ้ย ลองเล่นๆ ไม่ได้เอาจริงเอาจังระมัดระวังว่ามันจะเคลิ้มไปกับสิ่งเหล่านั้น แล้วถอนตัวได้ยากนะคะ เพราะเป็นช่วงที่เรียกว่าอารมณ์อ่อนไหวง่าย คล้อยตามง่าย เป็นช่วงจังหวะของการที่ชาวราศีกันเซนซิทีฟง่ายนะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ขี้งอนขี้น้อยใจ ชอบคิดชอบมโนไปเอง จินตนาการต่างๆไปเอง บางครั้งบางทีรับสารมาแค่เพียงนิดเดียว แต่ที่เหลือคือจินตนาการล้วนๆ มาดูตำแหน่งต่อมากระดุมพระการเงินบ้าง ได้ราชาดาบ ราชาดาบเขาบอกว่าการเงินน่ะจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวคุณ ขึ้นอยู่กับความกระตือรือร้นของคุณ คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโต มันไม่ใช่เรียกว่าได้รับเงินก้อนโตนะ คุณมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาตลอดเวลา เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้ขึ้นเป็นไพ่เงิน มันขึ้นเป็นไพ่ของการทำงาน คุณต้องทำงานเอาจริงเอาจัง กับงานคุณถึงจะได้เงิน เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามีเงินก้อนโตไหม มีโอกาสมีเงินเหลือกินเหลือเก็บไหม หรือบางคนชอบถามคำว่าจะรวยไหมนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะใดก็ตามคำว่าจะรวยคือคุณต้องรวยมากขึ้นกว่าเดิมที่คุณเป็นอยู่ ต่อให้คุณเป็นฐานะที่ยากจนคุณก็ต้องอยากมีเงินเพิ่มขึ้น บางคนรวยอยู่แล้ว แล้วก็มาดามก็รู้ว่าเขารวย แต่ชอบถามว่าดูให้ทีเมื่อไหร่จะรวย คืออยากรวยมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นคำว่ารวยมันเป็น infinity มาดามไม่ดูว่าเมื่อไหร่จะรวย เพราะบางคนรวยอยู่แล้วยังไม่พอ คนที่เขายากจนแย่ๆเขาเทียบเท่าไม่ได้ คุณยังถามหาความรวย ดังนั้นในตำแหน่งกระดุมพระในการเงินรายรับรายจ่าย บางคนหมดไปกับเรื่องการลงทุน บางคนหมดไปกับเรื่อง การที่เขาอะไรซื้อยศซื้อตำแหน่งนะคะ บางคนก็อาจที่จะต้อง กระตือรือร้นให้มากๆ ถึงจะมีเงินเข้ามาแบบผ่านมือตลอดเวลา เรียกว่าการเงินในช่วงนี้ดี แต่ไม่ได้เห็นเงินเป็นกอบเป็นกำที่จะมีเงินเก็บก้อนโตๆอะไรแบบนี้ยังไม่มีนะคะตำแหน่งต่อมาสหัชชะเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงพี่น้องในที่นี้ได้ไพ่หนึ่งถ้วยเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่ามีความสุขแฮปปี้กับเพื่อนสนิทกัลยาณมิตร หรือแม้กระทั่งพี่น้อง ในช่วงนี้ไม่ได้มีใครทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจหรือไม่สบายใจ มีเรื่องทุกข์ใจก็สามารถคุยด้วยได้ อยากไปกินดื่มเที่ยวก็สามารถที่จะไปเป็นเพื่อนคุณได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จังหวะนี้เรียกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องยังไม่ได้สร้างความ รำคาญใจใดๆให้กับคุณมาในตำแหน่งต่อมาพันธุความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ Hierophant Hierophant คือสังฆราชเขาบอกความสัมพันธ์ในครอบครัว ถ้าชาวราศีกันย์อยู่ในช่วงวัยรุ่นวัยเรียน ความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณคือครอบครัวคุณผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เป็นประมุขของบ้านพูดได้ง่ายๆว่าเขาอาจจะ ดูมีกฎมีระเบียบกับคุณสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะคะแต่ถ้าคุณเป็นวัยที่ทำงานแล้ว เป็นในช่วงนี้เขาต้องบอกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวคุณเป็นคนที่ให้ความอบอุ่นกับครอบครัวได้เป็นอย่างดีถ้าคุณเป็นคนที่ เป็นเสาหลักของบ้านเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดในบ้านคนในบ้านจะมีความรู้สึกว่าคุณให้ความรักความอบอุ่นกับทุกคนในบ้านเป็นอย่างดีอยู่มีอะไรสามารถปรึกษาได้ มีอะไรสามารถพูดคุยกันได้ คุณปกป้องคุ้มครองดูแลทุกคนเป็นอย่างดีข้อเสียคือจู้จี้จุกจิกไปสักนิดนึงที่อาจจะทำให้บางทีทุกคนในบ้านก็อาจจะต้องทนกับว่า ทุกอย่างดีหมดยกเว้นขี้บ่นจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านนะสำหรับชาวราศีกันย์เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีอยู่รอบๆบ้านคุณมีอยู่ภายในบ้านคุณเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการคือการสวดมนต์นั่งสมาธิ ถ้าที่บ้านคุณไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือทุกคนในบ้านพากันสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้กับตัวเองแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์กล่าวขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรและอโหสิกรรมให้กับคนที่ล่วงเกินเรา แล้วก็ กรวดน้ำนะคะกรวดน้ำให้ผลบุญสำลิดผลต่อตัวคุณ แล้วก็ถวายผลบุญให้กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพเทวดาที่ปกปักรักษาตัวเราแล้วค่อยแบ่งผลบุญให้กับผู้มีชีวิตแล้วค่อยอุทิศให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วแล้วค่อย กล่าวถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยการพูดคำว่าไม่ต้องพูดคำว่าอุทิศแล้วขออุทิศให้กับญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วเอ่ยชื่อนามสกุลญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปแล้วแล้วขอให้ผลบุญที่ ข้าพเจ้าเจริญภาวนานะคะนั่งสมาธิในวันนี้ ขอให้ผลบุญนี้ ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันจะอยู่ภพใดภูมิใดก็ตามขอให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้ากระทำในวันนี้ให้ท่านได้มีส่วนได้รับและขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้ว อโหสิกรรมอย่าจองเวรจองกรรมกันจงหลุดพ้นจากการมีหนี้เวรหนี้กรรมต่อกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด เนี่ยอันเนี้ยเวลาที่เราสวดมนต์นั่งสมาธิเราต้องกรวดน้ำด้วยนะเพราะว่าอันเนี้ยมันคืออานิสงส์ที่ดีการใส่บาตรยังไม่ดีเท่าการสวดมนต์นั่งสมาธิเลยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ภายในบ้านไม่ใช่เทพองค์ใดองค์หนึ่งนะแทบจะทุกอย่างในบ้านที่เป็นของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุ้มปกปักรักษาคุ้มครองดูแลทุกคนในบ้านได้เป็นอย่างดีดังนั้นน่ะเมื่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลก็เหมือนคนเราอ่ะก็ต้องกินอาหารอาหารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือการเจริญภาวนาของเราแล้วถวายผลบุญไปนะคะ ตำแหน่งต่อมา ปุตตะ ได้7ไม้เท้าปุตตะในที่นี้ถ้ามาพูดถึงโครงการใหม่ๆสำหรับคนที่ทำอาชีพ ทำงานประจำทำงานราชการ โครงการใหม่ๆจะมีโอกาสที่เราจะได้ไหมเป็นงานท้าทายความสามารถที่เราจะได้ไหมในช่วงเดือนตุลาคมนี้เผื่อว่าจะได้มีผลงานทำให้เราได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในไตรมาสสุดท้ายของปีเขาบอกว่าคู่แข่งค่อนข้างเยอะแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยพิจารณาคุณเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นอย่า drop ตัวเองนะต้องแสดงความกระตือรือร้นแสดงผลงานออกมาให้เขาเห็นศักยภาพคุณว่าคุณหนึ่งคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบสองคุณเป็นคนมีความสามารถที่โดดเด่นเหนือผู้อื่นแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณตั้งเป้าและคาดหวังไว้ส่วนสำหรับใครที่ทำอาชีพอิสระใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่าช่วงนี้ถ้าคิดจะมีโครงการใหม่ๆหรือลงทุน ทำโครงการใหม่ๆอะไรไปบ้างแล้วในช่วงนี้ เขาบอกว่า ช่วงนี้คุณมีคู่แข่งเยอะถ้าสำหรับใครที่ลงมือทำไปแล้วช่วงนี้คุณมีคู่แข่งเยอะ เพียงแต่ว่าคุณโดดเด่นเหนือคู่แข่งอยู่นะในตอนนี้อย่าเพิ่งท้อถ้าเกิดคุณท้อคุณ drop ตัวเองคุณพักคุณหยุดปุ๊บเนี่ยลูกค้าของคุณเนี่ยจะไปหาฝ่ายตรงข้ามทันทีจะไปหาคู่แข่งของคุณแล้วคุณจะเงียบหายไปเลยเพราะฉะนั้นคุณจะต้องกระตือรือร้นพัฒนาตัวเองให้มันดูมีอะไรโดดเด่นอยู่ตลอดเวลาคุณถึงจะชนะคู่แข่งถ้าเรื่องความรักเขาบอกว่าช่วงนี้ชาวราศีกันมีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะเป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์ของคุณอย่าลืมนะในตำแหน่งตัวตนคุณได้ High Priestess เพราะฉะนั้นเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์แล้วก็มีคนเข้ามาแข่งขันที่จะ เอาชนะใจคุณแต่คุณน่ะมีหนึ่งเดียวในใจอยู่แล้วอยู่คนหนึ่งแต่ไอ้คนอื่นๆน่ะมันก็อดไม่ได้ที่จะต้องพูดคุยกับเขาด้วยเป็นเขาเรียกว่ามนุษยสัมพันธ์ที่ต้องมีต่อกันมันก็เลยทำให้ช่วงนี้มันอยู่ที่คุณตัดสินใจจะได้ดีหรือได้คนมีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วพิจารณาดูดีๆอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจบางครั้งบางทีสิ่งของที่อยู่ในมือเรามันอาจจะไม่ได้สวยสดงดงามเสมอไปอยู่ที่เราพิจารณาหาตำหนิดูก่อนว่ามันมีตำหนิไหมไม่ใช่เจอปุ๊บปิ๊งปั๊บโดยไม่ได้ดูว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีตำหนิไหมตรงนี้มัน ถูกใจเราหมดทั้งชิ้นเลยหรือเปล่าหรือว่าชิ้นเนี้ย ข้างนอกภายนอกสุกใสพอดูข้างในอ้าวมันมีรอยบุบรอยแตกมีตำหนิเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักก็เช่นกันพิจารณาดูดีๆดูนานๆแล้วถึงจะรู้ว่า เอ้ยไอ้โปรไฟล์ที่เขาสร้างขึ้นมาหรือว่าอะไรที่มันเป็นช่วงโปรโมชั่นเขาจะแบบดีกับเราแต่พอมันหมดโปรถ้าคบไปนานๆเนี่ยโปรมันอยู่ได้ไม่นานหรอกใครจะมาทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวตนของตัวเองมันก็จะหมดไปนะคะทีนี้มาดูในตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งต่อมา อริอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆหรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรช่วงนี้ชาวราศีกันหรือลัคนากันใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานราชการระมัดระวังการถูกแทงข้างหลังจากเพื่อนฝูงคนสนิทคนที่เราไว้วางใจเจ้านายหัวหน้างานอาจจะไม่พึงพอใจกับตัวเราเท่าไหร่นักสิ่งที่สำคัญอย่าระเบิดอารมณ์นะอย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าระเบิดอารมณ์อย่าคิดไปเองอย่ามโนไปเองต้องถามหาเหตุผลให้เข้าใจก่อนว่ามันใช่มันจริงไหมบางครั้งบางทีเนี่ยเพื่อนสนิทเนี่ยอาจจะมาเติมไฟเราให้เราร้อนเป็นไฟแล้วก็ไปเติมไฟกับเจ้านายหัวหน้างานทำให้คุณเนี่ยกับเจ้านายหัวหน้างานไประเบิดอารมณ์ใส่กันสิ่งที่เดือดร้อนคือตัวคุณอาจจะตกงานก็ได้หรือบางครั้งบางทีความใจร้อนของคุณอาจจะทำให้คุณไปมีเรื่องมีราวกับผู้อื่นกับเพื่อนร่วมงานกับคนอื่นก็ได้แล้วส่งผลทำให้เจ้านายหัวหน้างานมองว่าคุณเป็นคนไม่ดีส่วนใครที่ทำอาชีพอิสระใดๆก็ตามหรือว่าทำ โครงการไม่ใช่ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจต้องระมัดระวังลูกน้องบริวารนะคะใครที่ทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจเองแล้วไว้วางใจลูกน้องบริวารให้จัดการแทนเพราะว่าคนนี้ไว้วางใจได้ทำมานานแล้ว ไม่เคยมีปัญหาแต่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ระวังการถูกแทงข้างหลัง ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีบางครั้งบางทีเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเป็นคนแบบนี้แต่บางคนก็ต้องเอาตัวรอดด้วยการที่หักหลังเราได้เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีกันหรือลัคนากันคุณยังไว้วางใจใครไม่ได้เลยนะคะโดยเฉพาะลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานต่างๆนานาจะใส่ร้ายป้ายสีทำให้คุณเนี่ยถึงกับเจ็บหนักได้เจ็บแบบชนิด จำไม่รู้ลืมเลยทีเดียว ขออภัยค่ะ เป็นช่วงจังหวะเหมือนเจอเจ้ากรรมนายเวรต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงจังหวะที่เจอเจ้ากรรมนายเวรเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเพราะฉะนั้นระมัดระวังการมีปากเสียงการมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกับ เพื่อนร่วมงาน อาจจะส่งผลทำให้มีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้หรือบางคนเป็นเจ้านายเขาเป็นเจ้าของธุรกิจการทะเลาะเบาะแว้งกับลูกน้องบริวารอาจจะด่าแรงเกินไปพูดจาเสียบแทงใจเขาจนเขารู้สึกว่าทนไม่ได้ระวังการถูกทำร้ายร่างกายได้ด้วยเหมือนเป็นช่วงจังหวะที่เจอเจ้ากรรมนายเวรเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังคุณไปแก้เคล็ดด้วยการไปบริจาคเลือดหรือไม่ก็ ไป ขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกให้มีเรื่องเลือดตกยางออกซะต้องเริ่มต้นเดือนตุลาคมนะคะไม่ใช่มาเริ่มต้นก่อนเดือนตุลาคม หรือไม่ก็ ไปถอนฟันก็ได้มันก็มีเรื่องเลือดออกละหรือบางคนก็อาจที่จะไปฝังเข็มแทนก็ได้ นะคะเป็นการแก้เคล็ด แต่ต้องทำในเดือนตุลาคมมันจะได้เรื่องร้ายๆเรื่องหนักจะได้กลายเป็นเบาถ้าคุณไปบริจาคเลือดกลับมาบ้านคุณก็กรวดน้ำซะแล้วก็ กรวดน้ำพูดอย่างที่มาดามพูด ไปในตอนต้นและที่บอกไปเพื่อจะได้ให้ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรแต่ถ้าบางคนบอกอย่างเช่นฝังเข็มเนี่ยคุณไปกรวดน้ำไม่ได้คุณก็ต้องสวดมนต์อย่างที่มาดามว่าคุณไปฝังเข็มแล้วคุณต้องสวดมนต์อยู่เป็นประจำสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วคุณค่อย กรวดน้ำอย่างที่มาดามบอกมันก็จะทำให้โอเคเจ้ากรรมนายเวรจะเบาความโกรธลงหนักมันก็จะได้กลายเป็นเบาไพ่ใบต่อมาในตำแหน่งปัตตนิ ปัตตนิได้หนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าความรักสำหรับคนมีคู่ความรักสำหรับคนมีคู่ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีกันบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่ทำงานร่วมกันกับคู่ครองหรืออาจจะมีโครงการที่จะทำอะไรร่วมกันหรือเป็นช่วงของการที่เรียกว่า มีการปรึกษาหารือกันของการที่จะอยากลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นดังนั้นเขาจึงบอกว่าถ้าลงมือทำด้วยกันหรือร่วมหัวจมท้ายกันสามารถประสบความสำเร็จได้ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ถ้าตำแหน่งนี้มามองถึงเจ้านายหัวหน้างานเจ้านายหัวหน้างานในช่วงนี้เขาบอกว่า เขาก็ชอบนะคุณเป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่งมนุษยสัมพันธ์ดี เพียงแต่ว่าในช่วงนี้ เขาอาจที่จะกำลังดูอยู่ว่าผลงานของคุณเนี่ยมันจะดูโดดเด่นมากกว่านี้ไหมมันอาจจะมีการที่เรียกว่าถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกยุแย่จากคนอื่นหรือเปล่าจึงทำให้เจ้านายหัวหน้างานมองว่าผลงานของเราอ่ะ มันก็เก่งนะมันก็ดูโดดเด่นนะแต่มันยังดูน้อยเกินไปมันน่าที่จะต้องมีอะไรเยอะกว่านี้ชัดเจนกว่านี้อาจจะดูว่าช่วงนี้ผลงานของคุณโดดเด่นจริงแต่มันเป็น ความโดดเด่นที่ เป็นงานจ็อบเล็กๆงานง่ายๆเอาคุณต้องสร้างผลงานให้มากกว่านี้เจ้านายหัวหน้างานถึงจะสามารถผลักดันคุณได้เพราะในช่วงนี้ถ้าเขาผลักดันคุณเขาก็จะมองเป็นว่า เขาตาเล็กตาใหญ่ผลงานไม่เห็นจะมีอะไรสักเท่าไหร่เลย งานง่ายๆประมาณนี้เขาก็เรียงไม่สามารถผลักดันอะไรคุณได้ ช่วงนี้เจ้านายหัวหน้างานเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะไปพบเจอเขาก็ค่อนข้างยาก ส่วนศัตรูเปิดเผยศัตรูเปิดเผยในที่นี้ได้ไพ่เด็กไม้เท้าศัตรูเปิดเผยมีนะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะแล้วก็เป็นคนเก่งด้วยนะเขาเป็นคนพูดเก่ง สามารถพูดให้เราผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดได้อะ เพราะฉะนั้นน่ะ ทำร้ายเราไหมก็มีการทำร้ายเราแต่เพียงแต่ว่าคำพูดของเขาเนี่ยคนไม่ได้เชื่อถือมากนักเพราะมันเป็นคำพูดที่ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่แต่เขาพูดเก่งหวานล้อมเก่งมนุษยสัมพันธ์ดีเข้ากับคนได้ง่ายจึงมีคนฟังเขาพูดแต่ไม่ได้หมายถึงว่าคนที่ฟังเขาพูดจะเชื่อเขาทุกคนเพราะคำพูดคำจาบางสิ่งบางอย่างเขาจะมองว่าดูไม่ค่อยมีเหตุผลดูไม่ค่อยสมจริงสมจังเท่าไหร่แต่เขาก็พร้อมที่จะฟังกันเพราะว่าคนนี้เขาพูดจาไหลลื่นดูน่าฟังนะคะตำแหน่งต่อมามรณะการพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุจะมีเกิดขึ้นไหมได้ไพ่สองถ้วยในช่วงนี้ถ้ามาพูดถึงวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงาน เจ็บป่วยจากลาอะไรทั้งสิ้นยังไม่มีเกิดขึ้นอุบัติเหตุไม่มีนะคะส่วนสำหรับใครที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ววัยทำงานก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีส่วนคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วอย่างเช่นอายุ50อัพไปแล้วเนี่ยก็อาจที่จะต้องระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบน้ำผู้หญิงก็ระวังเกี่ยวกับระบบฮอร์โมนผู้หญิงเริ่มตั้งแต่40อัพนะคะระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบฮอร์โมนผู้ชายระวังเกี่ยวกับระบบน้ำอย่างเช่น ฉี่ติดขัดฉี่ไม่ ฉี่ เขาเรียกว่าอะไรนะฉี่ทีนานมันมาแบบกระปิดกระปอยมันจะปวดท้องปวดปัสสาวะปวดท้องน้อยปวดท่อปัสสาวะแต่ฉี่ไม่ค่อยออกไปตรวจซะอาจจะเป็นต่อมลูกหมากบวมโตเกิดขึ้นได้ส่วนผู้หญิงก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนส่วน โดยรวมแล้วเนี่ย ระวังเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายอย่างเช่นต้องระวังเกี่ยวกับโรคเบาหวานโรคไต ระบบน้ำเหลือง ระบบเลือดนะคะระบบเลือดระบบน้ำเหลืองระบบไขมันเพราะฉะนั้นตรวจด้วยว่ามีไขมันอุดตันเส้นเลือดไหม น้ำเหลืองเราเป็นยังไงมีแผลผุพองมีแผลผื่นคันรักษาไม่หายเกิดขึ้นไหมประมาณนี้แต่ไม่ได้มี อะไรที่รุนแรงอุบัติเหตุไม่มีเพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะมีเรื่องเลือดตกยางออกที่จะต้องเสียเลือดเนี่ยระวังเกี่ยวกับที่ทำงานนะคะคนที่ใส่ร้ายป้ายสีคนที่คอยหักหลังเรามันมีแล้วบางทีถ้าเกิดเรารู้แล้วอาจจะทนไม่ได้จะไปมีเรื่องมีราวกับเขามันจะมีเกณฑ์เลือดตกยางออกจากตรงนั้นได้ตำแหน่งต่อมาสุภะ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ไพ่ราชาไม้เท้าราชาไม้เท้าเนี่ยเขาบอกว่าการจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาจากคำพูดคำจาของตัวเราที่ไปพูดเข้าหารู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่คุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถึงแม้จะมีคนยุแย่ใส่ร้ายป้ายสีอย่างไรก็ตามถ้าคุณรู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่คุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่นะ ต้องออกต้องเปิดตัวต้อง present ตัวเองตลอดเวลาให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้น ธุรกิจของคุณถึงจะได้เติบโตขยับขยายได้ มาดูในตำแหน่งต่อมากรรมะการงานได้ Tower การงานในช่วงนี้นะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง หรือทุบ หรือว่าการที่ ทำอะไรที่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างใหม่ๆ เขาบอกงานของผู้ที่เกิดราศีกันย์เป็นช่วงของการรื้อระบบทั้งหมด ทุบโครงสร้างใหม่ทั้งหมด และปรับปรุงใหม่ อันเนี้ยจะดี แต่ถ้าใครยังทำอะไรที่แบบทำงานประจำ เรียบๆง่ายๆ ก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์นะคะ อารมณ์ที่จะไปบวกไปชนไปปะทะกับคนอื่นได้ง่ายๆ แล้วถ้าเราไปบวกไปชนไปปะทะผิดจุดเข้าไปเจอเอาตอใหญ่ๆเข้า เจอคนเส้นใหญ่ๆเข้า คุณมีโอกาสหลุดออกจากตำแหน่งได้อย่างไม่คาดคิดเลยทีเดียว หรือหลุดออกจากงานไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ให้มากๆ อย่าคิดไปเอง อย่ามโนไปเอง อย่าต่อยอดไปเองว่าคนนั้นคิดอย่างนี้กับเรา คนนี้คิดอย่างนั้นกับเรา โดยที่เราไปฟังจากคนอื่นมาแค่เพียงน้อยนิด แต่ที่เหลือมันคือการมโนของเราเอง มันจะทำให้เราเนี่ยมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวได้ง่าย แล้วจะส่งผลทำให้คุณเดือดร้อนเรื่องการงานเองนะคะ ตำแหน่งต่อมาราภะโชคลาภ โชคลาภได้เด็กเหรียญ มีโชคนะ แต่น้อย คำว่าเด็กเหรียญนะมันก็เหมือนการได้เงินจากพ่อแม่ เด็กที่ได้เงินจากพ่อแม่มันก็จะได้จำนวนแค่เพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ดังนั้นโชคลาภมีไหมมี แต่น้อย แต่ว่า ถึงได้โชคลาภแค่เพียงเล็กน้อย แต่คุณเป็นคนใช้เงินเก่ง ชอบสปอยตัวเอง หรือบางทีโชคลาภอาจจะได้มาจากเด็ก แต่ได้ไม่เยอะนะ อย่างเช่น ซื้ออายุของเด็กที่เกิดใหม่ภายในบ้าน หรือถ้าอุ้มเด็กไปด้วยให้เด็กจับลอตเตอรี่ให้อะไรให้ อันเนี้ยก็จะได้โชคลาภจากเด็ก แต่ได้แค่เพียงเล็กๆน้อยๆก้อมแก้มไปเท่านั้นเอง ตำแหน่งสุดท้าย วินาศได้3ไม้เท้า ถ้ามามองที่ศัตรูลับๆมีไหม ในช่วงนี้ศัตรูลับๆถึงจะมีแต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วนะ เป็นช่วงจังหวะที่เขารอดูจังหวะของตัวเรา ดังนั้นนะมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่า เราจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี หรือเราจะ ใจร้อนพูดอะไรโวยวายเอะอะ หรือ หงุดหงิดง่ายเจ้าอารมณ์ใส่เนี้ยมันก็อาจที่จะทำให้เขารู้สึกไม่ดีกับคุณได้ แต่ถ้าเรามีผูกมิตรด้วยเขาก็ยังไม่ทำอะไรคุณในช่วงของเดือนกันยายนนี้ เพราะคุณยังไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายเท่าไหร่ เพียงแต่เขาจับตาดูคุณอยู่เท่านั้นเอง ในตำแหน่งนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องการมีคดีความต่างๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีกัน ไพ่บอกถึงการที่เรียกว่าถ้าคนที่มีคดีความยังไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะชนะนะ แต่คุณยังจะต้องมีเกณฑ์เดินทางไปขึ้นศาลอยู่บ่อยๆ อาจจะต้องไปอาจจะต้องถูกเรียกเอกสารเพิ่ม ถูกเรียกไปสอบปากคำหรือมันยังวุ่นวายมันยังยืดเยื้อแล้วคุณกำลังหาทางออกที่ดีแต่มันยังในช่วงนี้มันยังไม่เจอทางออกที่ดีมันยังไม่เจอคนที่จะช่วยคุณแต่ถามว่ามีไหมมีต้องรอเวลายังไม่ได้ฟันธงว่าจะชนะหรือจะแพ้ในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนมีคดีความนะไม่ได้หมายถึงทุกคนส่วนใครที่มีความทุกข์ใจอยู่ในช่วงนี้ความทุกข์ใจของคุณเนี่ยคุณอยากจะได้อยากหาโอกาสดีๆอยากออกจากที่ทำงานเดิมๆเริ่มเบื่อแล้วมีโอกาสที่จะ ไปค่อนข้างที่จะอยากไปค่อนข้างสูง ไปแล้วก็ต้องการไปเจอที่ที่ดีกว่าเดิมดังนั้นมันต้องใช้ระยะเวลาที่สำคัญใครที่ทำงานอยู่คุณต้องไปสมัครงานที่ใหม่ก่อน แล้วมันถึงจะมีโอกาสที่จะเจอช่องทางดีๆนะคะไม่ใช่นั่งรอบุญวาสนาว่า จะมีคนนั้นคนนี้แนะนำให้เราไหมหรือเราไปคุยกับคนนู้นคนนี้ดีคุณไปหาวิธีการสมัครหลายๆหลายๆที่ไว้เลยเขาเรียกไปสัมภาษณ์เราก็ไปสัมภาษณ์เดี๋ยวมันจะเข้าตากรรมการสักที่หนึ่งนั่นแหละมันเป็นช่วงจังหวะของการที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบวกกับช่วงนี้เป็นจังหวะที่คุณมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปสอบคุณก็อาจจะได้โดยเสน่หาข้อสำคัญต้องหมั่นสวดมนต์นะคะสวดมนต์นั่งสมาธิจะได้อะไรมาอย่างง่ายๆจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกันหรือลัคนากันแล้วค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ